สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องทรงสดับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระเจ้าตอนนี้ในการสอนเราด้วยกัน เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เรามาดูพระคัมภีร์กันนะครับ วันนี้หาคำว่าทรงกันนะครับ ข้อ 13 ข้อ 14 นะครับ อับราฮัมลุกขึ้นแต่เช้ามืดเอาขนมปังและน้ำหนึ่งถุงหนังให้แก่ฮากา ใส่บ่านางไปพร้อมกับเด็กนั้น และให้นางออกจากบ้านไป นางก็ไปและพเนจรไปในถิ่นทุรกันดารแห่งเบเออร์เชบา เมื่อน้ำในถุงหนังนั้นหมดแล้ว นางก็ทิ้งเด็กนั้นไว้ใต้พุ่มไม้แห่งหนึ่ง และนางก็ไปนั่งตรงข้ามห่างออกไปประมาณระยะลูกธนูตก เพราะนางพูดว่าอย่าให้ฉันเห็นความตายของลูกเลย ขณะที่นางนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม นางก็ร้องไห้เสียงดัง พระเจ้าทรงสดับเสียงร้องของเด็กนั้น และทูตของพระเจ้าจึงเรียกฮากาจากฟ้ากล่าวกับนางว่า ฮากาเจ้าเป็นอะไรไป อย่ากลัวเลย เพราะว่าพระเจ้าทรงสดับเสียงของเด็ก ณที่เขาอยู่นั้นแล้ว ลุกขึ้นพยุงเด็กนั้นขึ้นเอามือจับเขาไว้ให้แน่น เพราะเราจะทำให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ชาติหนึ่ง และพระเจ้าทรงเปิดตาของนาง นางก็เห็นบ่อน้ำแห่งหนึ่ง จึงไปเติมน้ำเต็มถุงหนังและให้เด็กนั้นดื่ม พระเจ้าทรงอยู่กับเด็กนั้น เขาเติบโตขึ้นอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารและเป็นนักธนู เขาอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารแห่งปาราน มารดาก็หาภรรยาคนหนึ่งจากแผ่นดินอียิปต์ให้เขา ครับวันนี้เราเห็นพระวจนะพระเจ้าบอกเราอย่างนี้นะครับว่าพระเจ้าทรงฟัง แม้คุณจะไม่รู้ คุณไม่รู้ว่าพระเจ้าทรงฟังคุณอยู่ นางฮากาเหมือนกันครับ เขาคิดว่าหมดทางแล้วครับ ต่อให้เขามีน้ำเยอะแค่ไหนวันหนึ่งก็จะหมดครับ และเมื่อเขาเองไม่ได้อยากจะเห็นความตายของลูกครับ เขาอยู่ห่างออกมา แต่พระเจ้าส่งมาพบเขาที่นั่น ที่ในถิ่นทุรกันดารนั้น พระองค์บอกงี้ครับ เรามาดูสามทรงกันครับ พระองค์บอกว่า พระองค์ทรงสดับนะครับ ก็คือทรงฟัง มันไม่เกี่ยวกับเสียงดังแค่ไหนนะครับ เด็กพระองค์พระคัมภีร์ข้อ 17 บอกนะครับว่า พระเจ้าทรงฟังเสียงร้องของเด็กนั้นครับ เมื่อพระเจ้าทรงได้ยินเสียงร้องของคนที่ขอให้พระเจ้าช่วย คนที่ร้องต่อพระเจ้าครับ และพระเจ้าบอกว่าพระเจ้า จะทรงเปิดตาครับเราเห็นไหมครับข้อ19ครับพระเจ้าเปิดตาของนางฮากาให้เห็นบ่อน้ำแห่งหนึ่งครับ ความจริงบ่อน้ำอาจจะอยู่ไม่ไกลจากเขาแล้วครับเขาเกือบจะถึงแล้วแต่เขาหมดกำลังแล้วครับ และเขา give up บอกพระเจ้าว่าเขาไม่ได้บอกพระเจ้าโดยซ้ำเขาบอกเขาไม่อยากเห็นความตายของลูกเขาครับเขาอยู่ห่างออกมาหน่อยแต่พระเจ้าทรงฟัง พระเจ้าทรงเปิดตาครับและเขาเห็นบ่อน้ำเขาเห็นวิธีแก้ปัญหาเขารู้สิ่งที่ เขาจะสามารถรับความช่วยเหลือจากสิ่งนั้นได้ และ ข้อ20ครับพระเจ้าทรงอยู่กับเด็กคนนั้นครับ พระเจ้าทรงอยู่กับอิชมาเอลครับเขาเติบโตขึ้นเขาสามารถที่จะอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารได้เขาเป็นนักธนู เขามีความสามารถและเขาอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารในที่สุดเขาได้ภรรยาคนหนึ่งครับอย่าลืมนะครับว่าแม่เขาก็คือคนอียิปต์ดังนั้นแม่เขาก็จะหาภรรยาจากอียิปต์ครับ เอาละครับวันนี้ลูกของอับราฮัมคนหนึ่ง มีทางออกนะครับมีทางไปครับและเขาก็เก่งด้วยครับในที่สุดเขาก็คือคนอาหรับครับ ที่เขาไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตามเขาก็จะหาทางกลับมาและสู้จนได้ครับ พระเจ้าทรงฟังเสียงทุกคนนะครับ บางทีเราบอกพระเจ้าให้ฟังแต่พวกเราได้ไหมอย่าฟังพวกศัตรูนะครับ แต่พระเจ้าก็ทรงยุติธรรมพระเจ้าทรงรัก ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม เมื่อพระเจ้าทรงได้ยินพระเจ้าทรงเปิดตาเขาและพระเจ้าทรงอยู่กับเขา เราจะทำอะไรเขาได้ล่ะครับ ขอพระเจ้าทรงสอนเราครับผ่านเรื่องนี้ครับให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงฟังทุกคนนะครับ และพระเจ้าทรงช่วยทุกคนที่ร้องหาพระเจ้า วันนี้ครับ เมื่อคุณเองเป็นฝ่ายของพระเจ้าเมื่อคุณร่วมมือกับพระเจ้า ขอให้เราตั้งใจ ฟังให้เราตั้งใจที่จะติดตามพระองค์อย่างถูกต้อง อย่างที่เราจะไม่หันซ้ายหันขวา เอี้ยวออกไปนอกทาง และในที่สุดนำเราไปสู่ปัญหาต่างๆและเราต้องมาแก้ปัญหากันในอนาคตเราต้องให้เด็กต้องให้คนรุ่นหลังไปคอยแก้ปัญหาเหล่านั้นต่อไป เนื่องจากความที่เราเองไม่ได้ฟังพระเจ้า แต่ในทางกลับกันพระเจ้ากลับฟังเราทุกคนอยู่ตลอดเวลาครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงฟังเสียงร้อง ทุกเสียงพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทุกคน พระเจ้าเราขอให้เราเป็นฝ่ายของพระองค์ให้เราสามารถที่จะ อยู่ในทางของพระองค์รักษาตัวเราและเรารู้ว่าไม่ว่าเราเป็นใครก็ตามเราสามารถที่จะร้องหาพระองค์ พระเจ้าทรงฟังเรา เราจึงขอบคุณพระองค์สำหรับความยุติธรรมความรักและความที่พระองค์ทรงเปิดโอกาสให้กับทุกๆคน และเราขอโอกาสนี้กับเราเองที่เราจะเป็นคนที่อยู่ในทางของพระองค์ตลอดเวลาและอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ